สวัสดีครับผม เปิดกล้องคือเก่าแล้วครับ มาอยู่กับช่องอ้ายน้อย อินดี้ครับ แล้วก็เบาโย อินดี้ครับผม มาขึ้นเอามิ้มในกกแต้ครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นเบาโยว่าจะขึ้นได้บ่ครับ บ่สูงครับ แต่ว่าอยู่มอ อยู่ย่อยๆครับ เบาโยแล้วสิถอดกระบุดแล้วครับ นี่ครับ ไอ้ ขึ้นต้นนี้ครับนี่ ไล่มาทำงานนี่ครับ ไล่มาทำงานนี่ครับ
คือขยะอยู่
นี่ครับ ฮังเพิ่นอยู่บนนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง ไปละนี่ครับ พอดำๆนี่ครับนี่ นี่ ฮังอยู่นี่ครับ นี่
หัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่อยู่ นี่ ฮังเพิ่นอยู่ตรงนิ้วนี่ครับนี่ มื้อนี้มากันสองคนครับ บ่าวออดเราติดภารกิจไปไถนาให้เขาเจ้าครับ ครับ มาลุ้นนำบ่าวโยครับผม ถ้าบ่าวโยขึ้นได้ก็ได้แหละครับ แต่ขึ้นบ่ได้ก็เรียบร้อยครับ นี่แต่ว่ามันมีมดแดง
มดดำ
มดดำ
โอ้ ได้อยู่ ไปเลยครับ
โอ้ ครับ เบาอยู่ ขึ้นไปแล้วครับ
โอ้ย เอาตะปูดีกว่า
ย้อนแสงอีกครับ ฟังนี่ เบาโยส่งซิกมาแล้วครับ นี่ครับ เบาโย เอาหัวใหญ่ดีวะนะ โอ้ ย้อนแสง ฟ้ากะไล่พ่อฟ้าครับผม โอ้ย สงสัยเห็ดภูเขาสิออก
ลงไปขึ้นได้บ่ ขึ้นมาขึ้นได้บ่ ดูดลงไปทางใต้ได้บ่
เอาครับได้มุมนี้ครับมุมนี้เห็นชัดอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวอยู่มันเม็ดกว่าๆนี่แหละสิวันทั้งมิม
มาแล้วเว้ย ง่ายของคนนี้ อยู่ยังสีมันก็พ่อโต้คนแหละ
แมน มันดำกูมูเลยอยู่นี่เนี่ย ข่อยล่วงไปเลยได้ไอ้อยู่ข่อยเนี่ยบ่เห็นเลย ถ้ามาผู้เดียวก็ล่วงปัดตัว
ล่มน้ำบาด มันไม่เกาะเกาะเลยป่ะ
เอาไม่กอบ่
นะจะลงไปดึง มันหักมาเลยว่ะ
เรื่องเหนียวเหนียวแท้ละง่าบักแต่น่ะ แต่ว่าเจ้าสิเอาแล้วจะขึ้นมาอย่างไรแค่นั้นล่ะ นี่ครับห้างคนอยู่ไกลๆนะครับนี่ คุณเบาโยครับ ล่มอีกต่างหาก เป่ายาวว่าเขาเป่าครับสงสัยสิได้โป้ครับเที่ยวนี้ เหนียวบ่โย มันติเหนียว งามบ่ ว่างามอยู่เลยเนาะ
เออมีแต่น้ำ นี่อลังการ ลูกก็งามอยู่
เบาโยได้มาแล้วครับผม นี่ครับโอ้ น้ำแหม รุดหลอดมาได้ยังไงหั่งนี่ อลังการวะ
นั่งถึง หัวใหญ่แต่ว่าน้ำเนี่ยอลังการ ลงถอย ยอด
มือจับ ให้ส่งหัวหน้ามึงครับ
อลังการ สุดยอดเลยนะ
โอ้ นี่ครับผม เบิ่งหัวเขาครับนี่หัวผสมหั่งครับ นี่ครับผม อลังการแห้งหัวเพิ่นแต่หั่งเพิ่นกับบ่ใหญ่ครับแต่ว่าหัวเพิ่นเฮ็ดปุอยู่ครับนี่ ครับผม เอาครับผม ลักษณะนี้นะครับ
งาม
นี่
ว่านี่งาม
หัวงามอยู่งามเลยล่ะ ไปครับผม ย่างหาห้างใหม่ต่อเลยครับผม มาต่อกันอีกห้างหนึ่งเลยครับผม ครับอยู่ในกกดูครับ บ่าวโยกำลังขึ้นเอาอยู่ครับผม โอ้นั่งเพิ่นครับผม โอ้ยเนี่ยอยู่กลางจอเลยครับเนี่ยอยู่มานี่ครับเนี่ยอยู่กลางถนนเลยครับ จักเชี่ยวได้บ่ดอกครับ อยู่มอแห้ง
ลองก่อน
ลองมันก่อน ถ้าว่าได้ก็จะได้ลงครับ
มีน้ำบ่ได้ย้อนน้ำ โอ้ถึงมาถึงขนาดนี้แล้ว
บาวโย อยู่กลางลำอยู่ครับ ไอ้บาวโยอยู่นี่ครับนี่ แต่ว่าห้างมิ้มอยู่พี่ อยู่คนละโยชน์เลยครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นกับเราอีกทีนึงครับผม ว่าเราจะ เอาได้บ่ เห็นไหมกันกอขึ้นไปให้ละ <laughs> ไปเลยครับผม โอ้ยซูซีอยู่ได้หลายอยู่ ซูซีอยู่ซูซีอยู่ ง่าตายอะโย ง่าตาย
นี่เฮายื่นอยู่บ่
บ่ ป้ายมันตายบ่
ตายมันตาย
แต่ว่าเงาเป็นนั่นนะ
ตายทั้งเครื่องที่
อู้ยยุ่งหลายคักว่ะ คิดว่าปูอยู่หัวน่ะ
กูไปอยู่งาน
เนาะ นี่ครับอยู่ข้างสวนเพิ่นเลยครับนี่ อันนี้ก็สวนเพิ่นครับนี่ เจ้าของสวนเพิ่นมานำอยู่ครับบางหันนี่
แดงกับมาว่ะ
เพิ่นมาถามว่าเอาอีหยังกันครับ โอ้ ยุ่งหลายแฮง ข้างล่าง
ยุ่ง
เออ เอา
อยู่งาใต้ตัว
ใต้บนแม่นบ่
บ่ นิ่ม
บ่ เบาโยกเกาะแล้วครับผม แต่จะไปห่อโต้เราบ่ขนาดละ
เดี๋ยวตัด งาเล็บไม่ออกก่อน ทางนี้ก็หมดแดงเว้ย
<laughs> เดี๋ยวจะหามุมกล้องเพราะมันบ่ย้อนแสงครับ
เรียบร้อย
ขาดบ่
ว้า
หักนี่งามเลยเห็นบ่ ยุ่งครับ เอา ได้มาแล้วครับ หัวงามไว้อยู่
งาม ตา
อ้าวทาล้านครับ สวยงามครับผมโอ้ย เห็ดตะปอแล้วครับนี่ ครับ
หมดแดง
หมดทำเอาบาโยแล้วครับหมดแดง
ไป
เนื้อไม่ถ้าเอาลงไม่อยากเอา ไม่เกาะนี่ห้างมันลงมานำ นี่บนเกาะบ่ แต่จะเอาลงมาอยาก ลงมาแล้วครับผม ได้ แบบสมบูรณ์ครับสวยงามเลย ได้อยู่บ่ โอ้ย โอ้ปิดตาครับผม
สวย
สวยเลยครับพังนี่ นี่ครับ สวยงามเลยครับผมทางนี้ โอ้งามครับงาม คักแห้งครับนี่ ไปครับผมหาต่อเลยครับผม
สวัสดีครับผม บ่าวน้อยอินดี้ครับครับ <laughs> วันนี้โซโล่เองครับวันนี้ อู้ครับ อู้แต่งไปเห็นทางเลย <laughs> ครับกำลังขึ้นแล้วครับ สุดยอดเลยนี่ ไม่ต้องจุดดอก ไม่ต้องจุดดอก <laughs> สดเลยตอนนี้ เดินสดเลย <laughs> บอกให้เพื่อนจัดสดเลยก็ว่าสดเลย <laughs> ไปแล้วครับ ขายากลิงลมเก่าครับนี่ <laughs> สิง กูขาวจัวเลย ข้างขาวจัวเลย โอ้เหมือนหย่อนแสงเนาะ หย่อนแสงครับโอ้ อุ่นครับเพิ่น โอ้ รีบ
บ่ได้
ฮะ
มันเกาะ
มันเมาแล้วมันเมาแล้ว มันเมาแล้วหางานมันลงมาเลยงานมันหางานอยู่ พูดครับเห็นดำๆ ห้างกระดาษเลยครับ <laughs> งามันอ่อนอยู่ แต่มันเหนียวได้หน่อยเลย กล่องนี่สั้นเลยนะครับตากล่องมือใหม่ <laughs> สวย ลูกก็สวย แม่ก็สวย <laughs> ว่าเนอะ
โอ้น้ำมี
นี่วะฟ้านี่
น้ำมีอยู่ โอ้ เห็นน้ำเลย
ใส่ติ่งเลยมันมา
ไปจริง ซ้ำเราขาว
อ๋อ เอาขาบลงมาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไปโย
มันถึกแล้วบ่เนี่ย
บ่
บ่
มันบ่ห้ามข่อยหรอก
โอ้ นี่ครับ โอ้ทุลักทุเลครับ โอ้ คนครับโอ้
เดี๋ยววะ สวยงาม
สวยงามครับนี่ครับ ให้ปลาหน่อย
เจ้า
เฮ้ย ว้า สุดยอดครับ ขาวสวย
มาต่ออีกห้างหนึ่งเลยครับผม ซับ เปลี่ยนกันขึ้นเอาครับ รอบนี้เป็นรอบของเบาโยครับผม นี่ครับของผมขึ้นเอาบางหันนี่ ห้างมันยังก็เพื่อนดอกแต่ขาว เดี๋ยวนี้เบาโยครับใส่บูทใส่ยังขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ ห้างนี้มันไงครับต้องให้เบาโย เดี๋ยว
แมว
เดี๋ยวไม่ข้างหนึง เดี๋ยวต้องเวียง เดี๋ยวผมสิหาอันนี้ก่อน หาเหลี่ยมทายห้างให้เบิ่ง มืดครับมืด อยู่โซนนั่นแหละครับ มืดแห้ง เอา น้ำบักเดเวลจับอีกแล้ว มันยังกับตกเสือนี่
ส่งกันเล็บแมวเพื่อน
นี่ครับบอโยขึ้นไปแล้วครับ สงสัยสิเอาไงอยู่ดอกห้างนี่ เอาไงของเราอยู่ดอกห้างนี่ครับผม ขึ้นเอาห้างหน่อยบางหันหอบจับเลยครับ <laughs> หอบจับเลย เนี่ยบ่เห็นห้างน้ำเพิ่นหรอกครับ โอ้ยเห็นอะไรล่ะเรียมนี่เห็นครับนี่ ครับ โยงขางเราเลยครับนี่อยู่บนนี้ครับ โยงขางเราเลยครับ เป่ายาแล้วครับผม ทางไงอยู่ครับ ทางก็ใช้ได้อยู่เด้อเนี่ย หัวเป็นยังไงโย
เห็นหัว ตางามอยู่
อ้าวครับบอโยปิดตาครับ ท่าล้านครับผม ลุ่มก็มาเลยครับ เมาในปลายุค่าอีกปลาหนึ่งครับนี่ ครับ มันหมดฤดูแล้วล่ะครับหมดฤดูหาล่ะแต่ว่ากะมาซ้ำหาครับ มันก็เป็นปลา ลังปลากับน้ำดีครับลังปลากับน้ำบ่มีครับ ส่วนนี้สงสัยสิเป็นทางเก่า เบาโยเราได้มากเลยครับ ยิงเต็งเลยครับนี่ ยุ่งหลายครับ ถ้าได้หน่อยลงปลามาจะขึ้นสองคืนเสร็จเลยเด้อเนี่ย กล่องบนิ่งเลยยุ่งหลาย โอ้ ปิดตาครับผม นี่ครับเบาโยแล้วกัดลงมาเลยนี่ เรียบร้อยนี่ครับผม ปิดตาครับผม
สวยงามอยู่
ครับผม สวยงามครับนี่ได้มาแล้ว
สวย
ยุ่ง
สวยอยู่ดูก็สวย
ทาง น้ำมีอยู่นะ น้ำเห็นได้ชัดเลยว่ามี โอ้ยุ่งไรป่านี่ มาบ่อันนี้ครับบ่เสียเขียวเลยครับทางอันนี้ปลานี่
ปรับเลย
มาบ่เสียเขียวครับปลานี่ ขาแต่เบาออดครับเบาออดติดภารกิจ ไปไถนาให้เขาเจ้าครับ ลักษณะปลา ทึบแหละครับมีกกยูคาแซม นี่ครับผมนี่ครับมาแบบสมบูรณ์ครับ ลักษณะนี้แหละครับผม ถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายน้อยอินดี้แล้วก็ช่องบ่าวโยคนขืนเอานี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ